ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กันในช่อง MB26TH กับผมนายเบนซ์นะครับอีกเช่นเคย วันนี้ เอ่อ ไขข้อข้องใจนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าเฮียอะไรติดตรงล้อหน้าเราตึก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 นะฮะ กูรู้สึกว่าเหมือนมีเฮียอะไรเหยียบ เหยียบอยู่ลงล้อหน้าวะ นี่เลย
ใครเห็นก็ว่าตาย
แผลสดสด ไม่สดแล้วล่ะเป็นสัปดาห์แล้วไม่สดแล้ว เออ บัลเริ่มบอกเลยว่าบัลเริ่ม รู้เรื่องวันนี้เดี๋ยวเราไปปะยางกันนะไม่รู้จะเสียเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเราก็ไปที่ร้านกันดีกว่าเมื่อกี้โทรถามน้องแล้วว่าน้องบอกว่าร้านเปิดทุกวันนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดหรือยัง ตอนนี้ยางมันหน่วงรู้เลยอะ จะถอดน็อตออกเองก็ถอดไม่ได้นะเหี้ยแต่ลมยางออกหมดนะ ถ้ามีตัวหนอนแทงก็ยังดีอ่ะแต่นี่ไม่มีเลยอ่ะ ต้องปะอย่างเดียว ภาวนาอย่าให้โดนแม็กใน หวังว่ามันจะไม่ยาวอย่างที่คิด ขอให้เปิด เปิดเถอะนะ ไอ้เหี้ยเปิด เปิดเปิด โอ้ย บุญ โชคช่วย เลี้ยวโคตรหน่วงอ่ะ เออไอสัตว์ อย่าบอกว่าช่างไม่อยู่แล้วอ่ะ เอาลง ช่างไปยังวะ พี่ปะยางหน่อยครับ อ๋อร้านตู้อะไร พี่ครับช่างอยู่ปะครับ อ่ะมาปะยางครับ ยางหน้าโดนตะปู ร้านไหนอะ ไอ้ข้างๆเนี่ยเหรอครับ อ๋อเขารับอยู่ใช่ไหม เอาเอา ครับขอบคุณครับ อ๋อ เฮ้ย ตายแล้ว อืม ปิด ช่างกลับบ้านแล้ว ตายแล้ว ช่างไม่อยู่แล้วช่างกลับบ้าน ไปอีกร้านหนึ่งเขาให้ไปร้านข้างเทคนิค ร้านนี้เหรอวะ เออ เอส ใครเจ้าของช่างวะ เออ หมา กัดมาปะยางอะพี่ล้อหน้าโดนตะปู ครับปะใน ไหนวะอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เจอปะ รู้เรื่อง หวังว่าจะไม่โดนแบ่งในนะ โอเคครับเดี๋ยวรอช่างเปลี่ยนนะครับผม ระวังไอ้นี่แล้วก็ ดูฟอสซ่าก่อนโอ้โหฟอสซ่ายังสวย สีดำ เหมือนของไอ้กบเลยวะ ของไอ้กบก็ท่อ เอส ซี
มีคันเดียวในโลกนี้
เปล่า โอเคครับเดี๋ยวรอช่างปะเสร็จนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ากี่บาทนะ
Two thousand years later.
ไป โอเคครับขอบคุณครับ ฮะ ฮะ โอ้โห พ่อค้านิสัยดีมาก ไอ้ต้องเรียกช่างดี <laughs> ไม่ใช่พ่อค้า ช่างนิสัยดีมากโดนไป โดนไปร้อยห้าสิบบาท ถือว่าถูกนะ กับการสบายใจของเรา โอเคเดี๋ยวแวะซื้อโตเกียวแป๊บหนึ่ง ว่าจะไปหาอะไรกินไปหาซอยจุกินนะไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือเปล่าวะ โอเค ได้ที่จอดละ โอเคครับโดนไปร้อยห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงนะเออสำหรับผมนะถือว่าไม่แพงมันได้ความสบายใจเราแล้วก็เจอแบบช่างพูดจาดีชวนคุยหลายๆแบบนะ เออ นี่ไง แล้วก็โดนไปแล้วนี่ไงแผลเบิ่มเลย รู้เรื่อง <sighs> เสียตังค์สบายใจจัง โอเคครับเดี๋ยวซื้อโตเกียวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับ ตอนนี้มันก็ได้ของกินไปแล้ว เหลือแต่เราแล้วล่ะ ที่ยังไม่ได้ของกิน ใจหนึ่งก็อยากจะกินแซลมอน อีกใจหนึ่งก็อยากจะ กินซอยจุต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เราจะไปดูซอยจุกันก่อน ถ้าไม่ได้ซอยจุเราก็ไม่ได้กินแซลมอนเหมือนกัน ตื้อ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  ตื้อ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  มังกี้ดีลูฟี่ ไอ้กางเกงช้างนี่คน นิยมใส่กันเยอะมากเลยนะ ไอ้ตั้งแต่ไอ้ที่ว่ามันฮิตกันใน TikTok อ่ะตื้อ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 เออตื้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 อ
ว้าเอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
มาดีกะโอ้ยร้านลาบ แอล เอ เฮียน่าจะมีซอยจุว่ะไม่ได้ถาม เดี๋ยวว่างๆต้องมาถามถ้าร้านไม่เปิด เต้นอะไรโยกโยกตูดไงตื้อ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  ตื้อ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  What? What the fuck? ตื้อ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  โย โย what's up man กินที่บ้านดิ ลง เอาแม่งตั้งสองร้อย ไม่ลงดีดิ โอเคครับเดี๋ยวไปสั่งซอยจุกันดีกว่า โอเคเราซื้อ ซอยจุมาแล้ว แค่กินกับเปรี้ยวปาก ชวนแฟนกินแฟนมันไม่กิน มันบอกมันไม่ใช่ปอบ <laughs> เราก็ไม่ใช่ปอบเราเป็นกระหังแฮ่ โอเคครับเราก็ได้ซอยจุมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เสียตังค์ไปเยอะเลย <laughs> นี่ร้านรับน้ำ ว่างๆเดี๋ยวจะมานั่งกินลมชิลๆนะฮะ ไม่ได้มานั่งกินเหล้านะ <laughs> นั่งกินแบบชิลๆ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆกันไปกันด้วยนะจ๊ะ เออเปิดเซเว่น โอเคครับถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะครับอยู่กันไปยาวๆนะครับใครมีพี่มีน้องมีป้าพี่ป้านะอานะครับคนที่ เอ่อชอบดู YouTube นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้อีกหนึ่งช่องนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นคนอ่างทองก็ช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะเอ้ยไม่ใช่อุดหนุนดิช่วยกันอ่าสนับสนุนด้วยนะเออ โอเคครับโอ้ยน้ำมันยังอยู่สามสิบห้าแหม วันนั้นเราเติมไปแค่สองร้อยเองโมโหไอ้มนุษย์ลุงกะว่าจะเติมสามร้อย <laughs> มัวโมโหมนุษย์ลุงเลยเติมไปแค่สองร้อยลืมตัวเออ หวังว่าจะไม่โดนน็อตอีกแล้วนะ เออน็อตที่บ้านนั่นแหละ เราก็ ขี่เข้าขี่ออกเนาะ ได้ยินเสียงแล้วมันดังปึ๊กเลยเราก็ไม่รู้ว่า เราเหยียบแก้วแบบแก้วพลาสติกหรืออะไรเนี่ยบางทีมันมาอยู่ขวางล้ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เอาออกอ่ะเออทีหลังคราวหน้าคราวหลังนี่ก่อนที่จะเข้าบ้านหรือออกบ้านนี่ก็ต้องแบบ คอยเช็คอะไอ้ล้อหน้าล้อหลังมันมีหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องมาเสียตังค์ป่าอีก ขนาดจอดอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกนะ <laughs> จริงๆเลยเชียวเราเนี่ย